ครับ อ่าวันนี้ใช้เดียวนะครับ แอล ห้าสิบ เราใช้เดียว สิบหกไร่นะครับได้มาประมาณ สามสี่ กระทงแล้ว เดี๋ยวเสร็จอันนี้แล้วเราก็ไปดูกระทงข้างหน้ากันนะครับ เราเห็นหลังคาแดงๆอีกแล้วศูนย์ราชการจังหวัดพิจิตรนะครับ นาที่นี่ก็ต้องอยู่พิจิตรแน่นอน อ่าอีกสักครู่เดี๋ยวเราไปดูกระทงบนกันนะครับ ปั่นค่อนข้างง่ายนะครับง่ายมากๆเลย แต่ก่อนนี่ยังหล่มนะกระทงนี้ ก็ถือว่าดูแลบำรุงรักษาดี อ่าเหลือไว้ทำไมครับเกาะเขียวๆนี้ ให้เป็นปริศนาเล่นๆนะให้ เป็นคำถามสำหรับรถย่ำนะครับ เดี๋ยวรถย่ำจะมาย่ำ ช่วงนี้ก็กำลังเก็บชายคันอยู่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูอันบนกัน อ้าวมากระทงใหม่กันแล้วครับท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาดูกระทงนี้กัน อาจจะปั่นช้าหน่อยนะครับเพราะดินแข็ง อ่าค่อนข้างแข็งนะครับเพราะว่าเพิ่งสูบน้ำใส่เมื่อวานนี้เองแล้วก็เอ้ยเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยประมาณนะครับ แข็งแน่ๆไม่ต้องกลัวแต่จะเดินช้าหน่อย ก็จะเดินโลสามนะครับโลสองคงจะไม่ไหวเดินน้ำมันกินตาย อ่าแข็งแน่ๆครับท่านผู้ชม นานี่แต่ละกระทงก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางกระทงก็หล่มบางคนเออบางกระทงก็แข็ง ก็ต้องใจเย็นหน่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่เข้าถ้าเดินเร็วเดี๋ยวไม่เข้า นี่ครับท่านผู้ชมครับเสียงมันอาจจะอื้อๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องช้าเดี๋ยว อ่ามันไม่ค่อยเข้านะถ้าเดินเร็วไป ดินยิ่งแข็งๆอยู่ ก็ต้องรีบทำแล้วนะครับท่านผู้ชม จะแข็งจะอ่อนอะไรกันไงก็ต้องทำอ่ะ ตอนนี้ผมได้ลงมาอยู่อ่ากลางแปลงนาแล้วนะ อ่าเหยียบไม่ลงเลยแข็งแข็งจริงครับ เสียงมันอื้อๆแปลกๆก็เนี่ย เย็นแล้วด้วย ร่างกายต้องการอะไรสักอย่างหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวจัดให้ เนี่ยครับงัดมาเป็นก้อนเลยไหมครับ มันไม่เหลวครับงัดมาเป็นก้อนเลย เดี๋ยวฝากไว้ให้รถย่ำแล้วกันแข็งๆอย่างนี้ เดี๋ยวน้องเอก็มาย่ำ ก็ไม่ถึงกับขี้เหร่นะแต่ว่ามันค่อนข้างแข็งอะ ก็ไม่แข็งเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะ ไม่ได้ก็ต้องได้ อ่าจับซอยงานใหม่นะครับ ซอยไปเรื่อยๆ ก็ทำความกับทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อนนะครับที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมนี่คือ ผมชอบนะครับผมก็เลยนำเสนอไปถ้าชอบก็ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม อ้าวไงก็คดเคี้ยวๆกันนะไปหลบอะไรเขาแล้วน่ะ ตะวันก็จะตกดินแล้ว เดี๋ยวก็อีกสักพักนึงคงจะกลับกันแล้วเนาะ งัดมาเป็นก้อนเลย แหมบรรยากาศอ่าเย็นๆอย่างงี้เพลินตาดีจังเลย ไม่อยากกลับบ้านเลย นี่นะครับแหล่งน้ำที่เอามาเข้านาเรานะครับ นี่ อยู่ติดสารกลางเลยหรือว่าไอ้ อะไรศูนย์ราชการอะไรเนี่ย นี่นะครับ ก็ มีทั้งปีนะครับน้ำ อ้าวชักเริ่มชักเริ่มเย็นแล้วครับท่านผู้ชม นั่นได้ไปหนึ่งกระพุ้งแก้มก็วิ่งฉิวเลยตอนนี้ นักปั่นพลังรวงข้าว ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับรักษาสุขภาพนะครับท่านผู้ชมบ้านผมนี่สิบเก้าองศาเมื่อวานนี้ เอาละครับมาเก็บไส้งานแล้วครับท่านผู้ชม มันก็เริ่มเย็นแล้ว ก็ถึงช่วงสุดท้ายของพวกเรานะครับเอาไว้พบกันโอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตาม สวัสดีครับ